อัลติสตัวพิเศษมาแล้วนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด S Sport ตัวพิเศษสุดยอดแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ ชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ ไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ชุดแต่งจากโรงงาน แม็กแท้จากโรงงานนะครับ เป็นตัวพิเศษ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบห้า นะครับ จะทรงสปอร์ตสวยๆนะครับ ก็ช่วงล่างเขาพัฒนามาใหม่ แล้วคันนี้มี Airbag แปด ใบ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ระบบแอร์เป็นออโต้สีสันสวยงาม คันนี้มือเดียวไม่เคยชนไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ สภาพดีๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครชอบอัลติสตัวนี้เข้าทางแน่นอน หนึ่งจุดแปด S Sport ครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย โดยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยสมบูรณ์ครบจบไม่เคยชน ดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ พวงมาลัย multifunction Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ คันนี้เป็น Airbag แปด ใบเลยนะครับ อัลติสตัวนี้ถือว่าแจ่มจริงๆครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่ง ใครชอบอัลติสท่านลองหาข้อมูลก็ได้นะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงแบบเน้นๆเลยนะครับ ส่วนผมคัดเช็คหารถสวยๆมาฝากสมาชิกหาเพิ่มเติมนะครับสำหรับข้อมูล คันนี้ไม่เคยชน เป็นมือเดียวป้ายแดง รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เรียกว่าถ้าใครชอบอัลติสนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็พัฒนามาใหม่ครับรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport แท้เลยนะครับ จากโรงงานมือเดียวเกรด A เช็คศูนย์ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สสีสวยภายในงาม ขับขี่ดีเยี่ยมไมล์แท้ สองแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร คือดีก็คือทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะครับ เช็คชมได้ทดลองขับได้ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ส่วนสภาพหรือเรื่องการคัดรถผมทำหน้าที่ดันให้แล้วนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางนะครับ บ้านใกล้บ้านไกลได้หมดครับ บ้านไกล มาชม บ้านใกล้มาชมได้ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่เรื่องสภาพรถเราคัดแล้ว หนึ่ง เป็นมือเดียวไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไม่แท้ดูแลศูนย์ สุดยอดครบจบแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ รุ่นนี้จะมีเกียร์ Paddle Shift นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขาพัฒนามาใหม่ ล้อเป็น สิบแปด ก็จะเต็มซุ้มสวยๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ ชุดแต่งก็มาจากโรงงาน สวยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้งามจริงๆ นานๆจะได้สวยๆแบบนี้มาสักทีนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจครับ ขอบคุณครับ